สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง ทั้งฝั่งไทยและกับฝั่งลาวนะครับเนาะ และผู้อยู่ต่างประเทศทุกๆประเทศ ทุกผู้ทุกคน พ้อกันอีกแล้วครับกับช่องไทครัวพาเลาะครับ มื้อนี้ก็ มื้อสันวันดีเนาะครับสุขสันต์วันลอยกระทงนี่วันลอยกระทง ก็สิพามาเบิ่งอัน แม่บ้านเพิ่นเฮ็ด กระทงนะครับเฮ็ดกระทงมื้อแลง ก็สิได้ไปลอยกัน ตอนนี้เพิ่นกำลังสิ สอนลูกชายเพิ่นเฮ็ดอยู่ครับ กระทงคนละอันละอันไปลอยกระทงครับ อ่ะพร้อมแล้วก็ ไปเบิ่งวิธีการเฮ็ดกระทงนำกันละครับบาดนี้ ครับ ไป เอาครับบาดนี้ มาดูวิธีทำกระทงกันครับ
เขียนหมดไหม หักไหมหักเป็นเครื่องให้แม่
แม่ทำ
ฮะ บ่มี
ตะปู
เออ
นี่แหละครับกระทง
หักครึ่งได้หักครึ่งได้หรอ
เขาสิฝานนี่แหละครับฝาน ใช้ ใส่หมักฮุงนะครับเนาะหมักฮุงอ่อน หมักฮุงเฮิมนี่แหละ ถ้ากับมาฝานเป็น
เอาได้ไปสิ
บางๆครับ
ของหาเสียบ
แต่ก่อนนี่เพิ่น ใส่โฟมเฮ็ด บาดนี้มันเป็นขยะ สะสมมันบ่ละลายเนาะครับ
เขาเก็บดอกบัวหรือเปล่า
โฟมมันสิบ่ละลาย รัฐบาลเพิ่นเลยออกมาตรการ ให้ใช้ต้นกล้วย
เดี๋ยวเขาพัฒนามาเป็น ดอกบัวก่อน
ใช้ต้นกล้วย เป็น พื้นรอง ลอยน้ำครับถ้ากับ ในวิธีเฮ็ดครับ แล้วก็ใช้ใบกล้วยพันก่อนพันรอบๆ ใช้ใบกล้วยพันรอบๆ เสียบด้วยไม้จิ้มฟัน อันนึงเขาก็มาหักครึ่งครับ ให้มัน นี่ครับหักครึ่งแทนเข็มหมุดเนาะครับเนาะ แทนหมุด อันนี้เฮ็ดให้ลูกชายครับ ตัวนั้นทำเสร็จแล้วครับ นี่เฮ็ด บักฮุง เฮ็ดเสร็จแล้วครับ สุขสันต์วันลอยกระทงนะครับ ทุกคน วันนี้วันดีขึ้น15ค่ำเดือน12เขาก็จะประดับประดาด้วยดอกไม้นะครับเนี่ยสม กระทงครับกระทง เขาไม่ต้องใส่กระดาษครับไม่ต้องใส่กระดาษตัดเขา ใส่แบบ มะละกอ มาแล่เป็นชิ้นบางๆแล้วก็พับ มันก็สิสวยงามนะครับมันจะมีเขียวๆติดมาหน่อยหนึ่งอยู่น้ำมัน
ขอบมะละกอ
ขอบมะละกอสลูกชายว่า ต่อไปเขาก็ใส่ดอกไม้มาประดับ ดอกไม้และใบไม้ อันนี้ใบ เอียงก็เขาเจ้าเอิญต้นเงินต้นทองบ่นี่ เป็นลายๆ จิตเทศให้สวยงามครับ ก็มีดอกดาวเรือง สีเหลืองสีส้ม แล้วก็ดอกอันนี้เขาเรียกดอกอะไรเนี่ย อะไรนะทองทองนะ ไอ้อย่างก็นอโอ้ยลืมซื้อแล้วครับอันนี้ ทองทองนี่แหละผมก็ลืมซื้อแล้ว เอากับประดับให้มันสวยงามกัน เน็บธูปเน็บเทียนใส่แหละครับป่านนี้ ข้ามมาฮะกับไปลอยพุละ ริมฝั่งโขงพุละครับ แต่ว่ามันนี่คือลมแต่ขับมาเสาลมในเด้อให้รู้ ลอยกระทงเนี่ยเคลื่อน เขาลอยเอาความทุกข์ความยากความโศกความเศร้าความเจ็บไข้ได้ป่วยเนาะครับ ให้มันออกจาก ครอบครัวของเฮาให้อยู่เย็นเป็นสุขลอยไปน้ำแม่น้ำคงคา ฝากเพิ่นไป พระแม่คงคา นะครับ น้องมดทำเป็นไหมเนี่ย ผู้ช่วยครับนั่นเป็นผู้ช่วย หักไม้ แทนเข็มหมุด หัก ไม้จิ้มฟันให้มันได้ครึ่งหนึ่งแทนเข็มหมุด เอาเราจะคอยมาเบิ่งกันอีกทีหนึ่งนะครับเนาะ ดูวิธีทำครับ เราต้องฝาน เนี่ยครับให้มันบางสิ นี่ หมักหุงนะครับ บางๆ อันนี้เป็น3 อัน 4 อันเลยให้มันบางแบบนี้แหละครับเนี่ย เนี่ย แล้วก็พับธรรมดาแหละครับพับแล้วก็ได้ไม้เสียบ เป็นชั้นเป็นชั้นขึ้นมาเรื่อยๆ แล้วเราก็ประดับประดาด้วยดอกไม้ ที่เราเตรียมมา ตอนแรกว่าเสียวใบนี่พับเอาครับมันบ่งามครับ ใบทองว่าเสียว พับเบิ่งละมันบ่งามก็เลยได้แก้เอา มาใส่บักฮุงคือเก่า
อ๋อ
เฮาก็พับ เป็นชั้นเป็นชั้นมาเรื่อยๆครับ จนว่าเขา รู้สึกว่ามันสวยงามแล้วเขาก็จะค่อยพอเนาะครับเนาะ แล้วก็เสียบดอกไม้ใส่ข้างกลาง ดอกไม้ธูปเทียนใส่ ใกล้จะเสร็จแล้วหนึ่งรอบ นะครับหน้าตาก็จะเป็นออกมาอย่างนี้แหละครับเรียบร้อยแล้วครับบาน กระทงของเรา เตรียมพร้อม ข้ามมากับไปลอยแล้วครับบาน สุขสันต์วันลอยกระทงครับผม2 อันครับ ครับกระทง ฝีมือล้วนๆครับ บ่ต้องไปซื้อให้มันเสียเงินเนาะครับเนาะ สิ่งไหนที่เราเฮ็ดเอาได้เราก็เฮ็ดเอา
เหนียวโพด
เอา สำหรับคลิปนี้ก็ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำด้วยเด้อครับเด้อ สวัสดีครับ